พิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จ และขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย พระพิฆเนศนั้น มีรูปกายเป็นมนุษย์ ท้องพุ้ย มีเศียรเป็นช้าง มีงาข้างเดียว เหตุที่พระพิฆเนศมีงาข้างเดียวนั้น คือระหว่างการต่อสู้กับปรสุราม ทำให้งาหักหนึ่งข้าง มีกายสีแดง บางตำราว่าพระพิฆเนศนั้นมีผิวกายสีเหลือง นุ่งห่มสีแดง มีสี่พระกร พระหัตถ์ขวาหน้า ทรงถืองาช้าง พระหัตถ์ซ้าย ทรงถือขันน้ำมนต์ พระหัตถ์หลังขวา ทรงถือตรี พระหัตถ์ซ้าย ถือบ่วงบาศ พระพิฆเนศนั้นมีพาหนะคือหนู ต้นกำเนิดของพระพิฆเนศ ย้อนกลับไปในคราวหนึ่งที่พระศิวเทพไปบำเพ็ญสมาธิเป็นระยะเวลานานนั้น พระแม่ปารวตีจึงต้องอยู่องค์เดียวโดยลำพัง จึงเกิดความเหงา และประสงค์ที่จะมีคนมาคอยดูแลพระองค์ และปกป้องจากบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาก่อความวุ่นวายภายในตำหนัก จึงทรงเสกเด็กขึ้นมาเพื่อเป็นพระราชโอรสที่จะเป็นเพื่อนในยามที่องค์ศิวเทพเสด็จออกไปตามภารกิจต่างๆ มีอยู่คราวหนึ่ง เมื่อพระนางทรงเข้าไปในพระตำหนักด้านในนั้น องค์ศิวเทพได้กลับมา และเมื่อจะเข้าไปหาพระนาง ได้ถูกเด็กหนุ่มห้ามไม่ให้เข้าไป เนื่องจากไม่รู้ว่าเป็นใคร และในลักษณะเดียวกัน พระศิวเทพก็ไม่ทราบว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเป็นโอรสที่พระแม่ปารวตีได้เสกขึ้นมา เมื่อพระองค์ถูกขัดใจ ก็ทรงพิโรธและตวาดให้เด็กหนุ่มคนนั้นหลีกทางให้ พลางถามไปว่ารู้ไหม กำลังห้ามใครอยู่ ฝ่ายเด็กคนนั้นจึงตอบกลับไปว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเป็นใคร เพราะตนนั้นกำลังทำตามพระบัญญัติของพระแม่ปารวตี และทั้งสองก็ได้ทำการต่อสู้กันอย่างรุนแรง จนเทพทั่วสารทิศเกิดความวิตกในความหายนะที่จะตามมา และในที่สุด เด็กหนุ่มนั้นก็ถูกตีศูนย์ของมหาเทพจนสิ้นใจ และศีรษะก็ถูกตัดขาดหายไป ในขณะนั้นเอง พระแม่ปารวตีเมื่อได้ยินเสียงดังกึกก้องไปทั่วจักรวาล ก็ได้เสด็จออกมาด้านนอก และถึงกับสิ้นสติ เมื่อเห็นร่างของพระราชโอรสที่ปราศจากศีรษะ จากนั้นเมื่อทรงได้สติ ทรงมีความโศกเศร้าอาดูร และตัดพ้อพระสวามีที่มีใจโหดเหี้ยมทำร้ายเด็กได้ลงคอ โดยเฉพาะเด็กคนนั้นเป็นพระราชโอรสของพระนางเอง เมื่อได้ได้ยินพระนางตัดพ้อต่อว่าดังนั้น องค์มหาเทพก็ทรงตรัสว่าจะทำให้เด็กคนนั้นกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ แต่เกิดปัญหาเนื่องด้วยศีรษะที่หายไปหาไม่เจอ และยิ่งกว่านั้น ใกล้เวลาเช้าแล้ว ต่างก็ยิ่งกระวนกระวายใจ เนื่องจากหากดวงอาทิตย์ขึ้น แล้วจะไม่มีใครสามารถชุบชีวิตให้เด็กหนุ่มคนนี้ฟื้นมาได้อีก เมื่อเห็นเช่นนั้น พระศิวะเจ้าจึงบัญชาให้เทพที่มาช่วย หาศีรษะสิ่งมีชีวิตแรกที่พบมา และปรากฏว่าเหล่าเทพได้นำเอาศีรษะช้างมาให้ ซึ่งพระศิวะทรงนำศีรษะมาต่อแทนให้ และได้ชุบชีวิต พร้อมกับยกย่องให้เป็นเทพที่สูงที่สุด โดยขนานนามว่าพระพิฆเนศ ซึ่งแปลว่าเทพผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรค และยังทรงให้พรในการประกอบพิธีต่างๆว่า ทั้งหมดนั้นจะต้องทำพิธีบูชาพระพิฆเนศก่อน เพื่อความสำเร็จในพิธีนั้น